สวัสดีครับ เอ เอส พี นำผู้ชมติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นการแข่งขันนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลครับไปกันที่สนามมิตรผลสเตเดียมนะครับติดตามชมเกมคู่ระหว่างราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับในส่วนของการบรรยายมีคุณธรรมวัฒน์เอกฉัตรและผมยุทธชัยจิรขวัญชัยรับหน้าที่ครับ
สวัสดีครับ เรามาดูรายชื่อสิบเอ็ดคนแรกครับ เริ่มที่เจ้าถิ่นราชบุรีนะครับ ในระบบ สี่ สาม สาม ขณะที่ลีโอเชียงรายครับ ในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ
อันดับเจ็ดนะครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดพบกับอันดับที่สิบเอ็ดครับราชบุรีมิตรผล
คู่นี้เจอกันในเลกแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมเดียวของทั้งคู่ที่จบด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ในฤดูกาลนี้นะครับ
เกมกำลังจะเริ่มครับที่มิตรผลสเตเดียมนะครับ ผู้ตัดสินครับคุณต่อพงษ์สมสิงห์นะครับให้สัญญาณครับ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับชุดสีเสื้อสีขาวเกงสีดำนะครับครึ่งแรกบุกจากขวาไปซ้ายครับทางหน้าจอจังหวะของเชียงรายครับทางขวาวสันต์เปิดจัดมาเอ้าเข้าซ้ายศิวกรได้ซัดลูกนี้ โดนลูกนี้ปลิ้นไปหน่อยครับจังหวะอัดด้วยซ้ายของศิวกร ยังเกี่ยวติด แต่เปิดให้เพื่อนลูกนี้ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ครับ ราชาอีต้องแก้ไข เอาแล้วไหลมาลูกนี้เอากลายเป็นว่าไปจ่ายให้พิธิวัฒน์พิธิวัฒน์แทงมาหลุดเดียวสีโรจน์จริงลูกนี้โอ้โห ติดเซฟกำพลครับจังหวะซ้ายเน้นๆของสีโรจน์ฉัตรทองครับ
โอ้นี่เป็นจังหวะที่น่าได้ประตูที่สุดของเชียงรายครับโอ้ส่งบอลลูกนี้นี่ไม่เข้าใจกับเพื่อนกักกันแล้วพิธิวัฒน์จ่ายลูกนี้เข้าช่องสวยมากครับศิโรจน์ ไม่มีใครตามมาแต่ยิงจังหวะแรกด้วยซ้ายนี้ก็ไป
บอลของราชบุรีครับ ราชาอี หยอดมาลูกนี้สารวัตรโอ้ชนกับอภิรักษ์แล้วได้ฟาวล์ครับอภิรักษ์
เอามือโฉบมาก่อนยังอยู่ในลายนะครับโอ้บอลตกพื้นตรงนี้แล้ว มือของอภิรักษ์ครับโฉบมาตัดหน้าสรวัตรนิดเดียวครับ
ช่วยเซฟทีมเอาไว้ได้ดีเลยครับอภิรักษ์วรวงศ์ส่วนนี้เป็นจังหวะก็ ก็เลือกยิงแล้วนะครับ มีพิธิวัฒน์กับสปีดมา กำพลกำพลต้องบังให้มิดอ่ะบังไม่มิดครับกำพลต้องระวังครับสุดท้ายบอลไม่ออกด้วย เกือบไปครับกำพล พิธิวัฒน์เจอกับปฐมชัย ยังสลัดไม่หลุดครับต้องคือกลับมา สนุกรานให้ คาโตะสิโรดอ่าแล้วครับสิโรดพลิกมาสิโรดอาศัยความใหญ่จริงลูกนี้ <laughs> ไปเข้ามือกำพลครับโอกาสครั้งที่สองของสิโรดฉัตรทอง
ก็ยังไม่ผ่านมือกำพลครับแต่ว่าคราวนี้นี่ยิงดีมากครับแต่ว่ากำพลรับลูกนี้ติดหนึบเลย สลัดการประกบของปวีมาได้ครับ แล้วซัดเต็มข้อรวมๆสามสิบหลา โอ้แต่ดูบินรับลูกนี้นี่ไม่มีกระชอกครับกำพล
แย่งได้ครับแล้วเปิดมาลูกนี้ บอลล้นมาทางขวาครับสรวัตร สรวัตรลองจริง ข้ามคานครับลูกนี้กดด้วยซ้าย
ขอลองหน่อยครับแล้วเป็นซ้ายข้างถนัดด้วยครับแต่ว่ายิงลูกนี้เน้นแรงครับ
แต่ว่าจังหวะนี้เจ้าถิ่นได้สวนกลับบอลที่เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ไหลตัดมาแดเล เจอกับบรินเนอร์แดเลหักหลบเอ้ายังไปต่อแดเลปาดมาลูกนี้โอ้โห แม่ล้มตัวสกัดทิ้งออกหลังไม่ได้ครับสนุกรานครับโอ้แดเลนี่แข็งแกร่งจริงครับเป็นชินภัทรนะครับคนนี้มาสไลด์ครับขออภัย
โอ้เหมือนจะเสียบอลแล้วครับแดเลกับการดวลกับบินเนอร์ตรงนี้แต่ว่าเอาชนะมาได้ครับตั้งแต่ทีแรกครับเหลี่ยมตรงนี้บินเนอร์ชนแล้วแต่ว่าไม่ล้มครับในกรอบเขตโทษแล้วล็อกอีกทีหนึ่งเนี่ยครับติดขาบินเนอร์มาได้แต่ก็ยังไปติดตัวได้ของไดเลแต่ว่าปาดมาให้เกียรติศักดิ์ก็ติดอยู่ที่ชินภัทรแล้วครับ อืมโดนหน้าอกครับโอ้โห
คือบลินเนอร์ดักได้ อ่าครับแต่จังหวะนี้สรวัตรโอ้หลอกจ่ายมาลูกนี้ไม่ล้ำครับซาโตะเปิดเสาสองดาเลมงลงพื้นแต่ว่าติดบลินเนอร์ครับ ย้อนมาตั้งกันที่สุวรรณพัฒน์ครับแล้วผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์นะครับ กระเป๋าจบสี่ห้านาทีแรกครับคืนกลับมาแล้วให้ลูกนี้โอ้สวยเลยครับบอลที่ศิวกร ข้างในมีวสันต์ศิวกรจังหวะแล้วไม่เปิดมาเปิดจังหวะสองไม่ถึงสี่โลดครับติดจาเส้นและซัดลูกนี้โอ้โหเคลียร์จากเส้นประตูครับ เกือบได้นะครับ อ่าครับอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ซ้ายของสุริยาหักมาก็ยังติดครับ อู้แต่ก่อนหน้านี้ครับจังหวะของโชติพัฒน์นะครับที่ยิงบอลนะตรงกรอบครับแต่ว่ามีผู้เล่นราชบุรีครับเคลียร์ทิ้งออกมาจากเส้นประตูครับ
ต้องดูว่าเป็นใครครับโอ้ซาโตะครับ สกัดมานี้ของยันเส้นไม่ดีครับแล้วกำพลเนี่ยได้แค่มองแล้ว โอ้ยังดีที่ซาโตะ ยืนคุมเส้นอยู่ตรงนั้นพอดีครับ โอ้ถอยมาด้วยครับแล้วก็เคลียร์ออกมา
แยนเส้นเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ จุดพลุยาวขึ้นมาอ้าวลูกนี้มงคืนไม่ดีอภิรักษ์ออกมาก่อนครับโอ้โหสรวัตรเกือบถึง ศิวกรครับหาครับไปที่โชติพัฒน์โชติพัฒน์โชติพัฒน์แล้วจริงลูกนี้อ้าวแม่ไปฉลับเข้าข้างครับเกือบไปเหมือนกันนะครับ
เขาขวาแต่งมาตรงนี้โดนเอกลาภนะครับยังดีที่บอลมันเปลี่ยนทางเยอะครับ โอ้โหถ้าเปลี่ยนนิดเดียวมีโอกาส เบียดเสาแรกอยู่เหมือนกัน
ศิวกรปั่นมาลูกนี้เอ้า
อ้าว
สกัดเข้าประตูตัวเองครับ
โอ้โห
โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าเหลือเชื่อเสาแรกมีผู้เล่นเชียงรายเนี่ยขึ้นสองคนเหมือนไปแย่งกันเองครับ ไม่โดนบอลทั้งคู่บอลมาตกใส่เท้าผู้เล่นราชบุรีแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับโอ้เชียงรายบุกมานำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้น่าจะเป็นราฟาเอลแจนเซ่นครับ โชคร้ายครับประตูนี้ของราชบุรีเสียไปแล้วครับ ดูครับเปิดมาแล้วมันผ่านมาหมดครับโอ้โหแล้วเป็น เท้าซ้ายของราฟาเอลแจนเซ่นครับ อือหือแล้วไม่มีผู้เล่นราชบุรีคุมเสาอยู่ตรงนั้นก็เลยหลุดเข้าประตูไปเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเชียงรายออกนำแล้ว
ลูก ลูกนี้คือเหมือนแบบตกใจครับบอลมันมาหาตัวจะเปิดยาวมาทางซ้ายถึงด้วยครับเกตเตอร์สัน
ใช่ครับ <laughs>
ข้างหน้ามีโชติพัฒน์มีศิวกรเกตเตอร์สันไปเองเกตเตอร์สันไหลมาลูกนี้เอาแล้วครับจับแล้วก็กดโอ้โห วสันนี่อยู่ใกล้ๆครับไม่ให้ครับเลือกที่จะยิงเองครับโชติพัฒน์พุ่มแก้ว ศิวกร แยนเส้นตามมาแล้วไล่ไม่ได้ด้วยนะครับแยนเส้นตัวเองเสียตำแหน่งเอาแล้วครับบอลไปที่เกตเตอร์สัน เกตเตอร์สันครับเกตเตอร์สันลากหนีปวีเกตเตอร์สันยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วแม่ต้องมาเคลียร์ครับ โอ้ปวีเอาไม่อยู่ว่าเกตเตอร์สันลงมาแล้วสดกว่าครับ
โอ้ตัวตัว เอาไม่อยู่จริงๆครับปวี เกตเตอร์สั้นครับเลี้ยงจี้มาแล้วไปดื้อๆเลยครับเข้าถึงกรอบเขตโทษแต่ว่าซ้ายตรงนี้ยิงเกือบจะผ่านกำพลไปแล้วครับติดพยายามจะยิงลอดขาแล้วก็ติดอยู่ตรงขานั่นแหละครับ
สิทธิโชค ราชาอี ไดสเกะซาโตะครับซาโตะหยอดมาลูกนี้สิทธิโชคเกี่ยวลงแล้วติดเอ้าเข้าทางขวาเรียบร้อยสิครับโอ้โห บอลมาตกตรงหน้ากสิเดชครับตัวสำรอง super sub ครับ ตีเสมอได้นาทีเจ็ดสิบของการแข่งขัน
ดูครับมายังไง บอลจากทางซ้ายของไดสเกะซาโตะ ยกมาให้กับสิทธิโชคเนี่ยครับจับเหมือนจะเสียโอบินเนอร์ครับ สกัดไม่ดีกลายเป็นตั้งให้กับกสิเดชครับดวลกันต่อยี่สิบท้ายมีเช็ค วี อาร์ น่าจะจังหวะของซาโตะในการถอยกลับมารับบอลครับ เนี่ยแหละครับอื
ใช่ครับ เพราะว่าตอนแรกก็ก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับเหมือนกับวิ่งถอยมาถ้าดูตรงนี้นี่คือล้ำนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ก็ให้เล่นไปก่อนนะครับ
สุดท้ายไม่ได้ครับเช็คกับทาง วี อาร์ เรียบร้อยครับโดนจับล้ำหน้าไปก่อนครับไดสเกะซาโตะ
ส่วนลูกที่กสิเดชยิงเข้าไปก็ไม่เซฟเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดนจับแล้วแต่ว่าจังหวะนี้ลุ้นลูกที่สองเกตสันเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหโอ้กำพลโชคดีครับปัดและบอลชนเสาครับ โอ้
ดูครับจังหวะที่มีโอกาสทำประตูที่สองให้ทีมครับ คือยิงไปก็ ไปตรงตัวของกำพลแต่พยายามจะยกสูงนะครับ
แยนเส้นครับในกรอบเปิดมาลูกนี้หม่งทิ้งออกไปได้ครับ ทางด้านของสลาวุธยิงสวนมาอ้าวล้ำหน้าครับแบบนี้ อ่าเอกลาภนะครับ อ่าครับแต่ว่าแดเลแดเลพิงได้ แดเลคืนกลับมาสิทธิโชคยิงช้าไปหน่อยครับติดอ่ะซ้ายทีหนึ่งไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ซ้ายของกสิเดชครับ
โอ้แต่งบอลแรกดีแล้วครับกสิเดชแล้วพยายามจะยิงปั่นๆนะลูกนี้แต่ว่า ก็เน้นแรงด้วยเหมือนกันบอลก็เลยข้ามคานนะครับ
จังหวะนี้ต้องละเอียดแล้วนะครับเวลาใกล้หมด สิทธิโชคเปิดไปเสาสอง ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะสุดท้ายไปติดผู้เล่นเชียงรายหรือเปล่า จังหวะของลาเฟยันเซ่นนะครับ ได้ไปลูกเตะมุมครับ
น่าจะเป็นชินภัทรครับที่หม่งเล่นลูกนี้ ยังเถียงกันอยู่ผู้ตัดสินไม่สนใจแล้วครับเป่าจบเกมครับ
อ่ะ โอ้ผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์นะครับเป่าจบเกมที่มิตรผลสเตเดียมครับแต่ยังมีปัญหากันในเกมนะครับ นี่เดือดร้อนถึงบลินเนอร์เอลิเก้นะครับที่ถูกเปลี่ยนออกไปของทางเชียงรายครับต้องลงมาเคลียร์ให้เกเตสันนะครับ ก็สามคะแนนของทีมเยือนครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับบุกมาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับทำให้เชียงรายมีเพิ่มเป็น ยี่สิบหก คะแนนนะครับขณะที่ราชบุรีก็ยังอยู่ที่ สิบเก้า แต้ม
นี่ก็หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วนะครับคุณธรรมวัฒน์เอกฉัตรและผมยุทธชัยจิรขวัญฉายรวมถึงที่เราทุกคนลาไปก่อนครับเจอใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ